เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณวิเชียร ชื่นชมเยาวชนไทยมีทักษะรู้เท่าทันสื่อ มอบรางวัลประกวดสื่อสร้างสรรค์โครงการ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ จัดโดยกองทุนพัฒนาสื่อ ผลงาน MANO NEWS คว้ารางวัลชนะเลิศ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานประกาศผลและมอบรางวัลโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับกลุ่มมัธยมศึกษาภายใต้หัวข้อ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อปี 2 โดยนายวิเชียร สุขสร้อย เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้เกียรติร่วมมอบรางวัลณโรงแรมพูลแมนคิงเพาเวอร์กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับก็จริงๆตัว Digi Camp ค่ายเยาวชนรู้เท่าทันสื่อปี 2 ปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญนะครับต่อเนื่องจากปีที่แล้วที่กองทุนได้มีการสนับสนุนให้เด็กๆและเยาวชนนะครับโดยเฉพาะท่านมัธยมในแง่ของการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งจะเป็น กลไกสำคัญที่นั้นเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่อยากจะผลักดันให้เด็กๆหรือว่าเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการพัฒนาและก็ผลิตตัวสื่อสร้างสรรค์เพื่อจะช่วยในแง่ของการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้กับ สังคม ซึ่งปีนี้เองอย่างที่เราเห็นนะครับน้องๆหลายท่านนะครับมาทั้งในต่างจังหวัดและในกรุงเทพนะครับในการเข้าแคมป์ 4-5 วันนะครับในการพัฒนาได้เรียนรู้ tool หรือเครื่องมือต่างๆที่ทางกองทุนได้ช่วยพัฒนาแล้วก็มี ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอาจารย์ได้เข้ามาช่วย mentor ให้หรือว่าให้ความรู้ทำให้น้องเนี่ยสามารถมีการใช้ เครื่องมือนี้ในการพัฒนาสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่ได้กองทุนได้พัฒนาได้ช่วยสนับสนุนและท่านผู้จัดการได้มีการให้การสนับสนุนและก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เด็กๆของประเทศไทยนะครับได้มีคอนเทนต์มีเดียดีๆที่จะออกไปเผยแพร่และทำให้สังคมได้รับรู้ว่าสื่อที่สำคัญสื่อที่สร้างสรรค์สื่อที่ปลอดภัยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
ครับก็เป็นที่น่าดีใจนะครับว่าหนึ่งเนี่ย เราก็ได้เรียกว่าขับเคลื่อนภารกิจไปยังกลุ่มเป้าหมายหลักของกองทุนเลยนะครับก็คือน้องๆเด็กและเยาวชนนะครับในการที่จะมาเรียนรู้นะครับอิทธิพลผลกระทบของสื่อทั้งเริ่มตั้งแต่การทักษะการรู้เท่าทันสื่อรวมไปถึงการ ลงมือผลิตสื่อด้วยตนเองเพราะฉะนั้นวันนี้ยังได้คุยกับทางท่านเลขาว่าเดี๋ยวกองทุนก็จะร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะต่อยอดผลงานน้องๆนะเพราะเราเชื่อว่า น้องๆวันนี้เขามีศักยภาพนะครับแล้วก็มีผลงานเป็นที่ปรากฏในระดับหนึ่งถ้าเราไม่ละทิ้งเขาไว้กลางคันแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสามารถเติบโตนะครับเป็นผู้ผลิตสื่อที่มีศักยภาพแล้วก็สร้างมูลค่าสร้างคุณค่ากับประเทศได้ครับน่าพอใจมากเลยผลงานดีมากนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยอยากให้ติดตามดูนะครับว่าค่าย Digi Camp ผลงานของน้องๆที่ได้รับรางวัลนะครับทั้ง17รางวัลนะครับ เป็นผลงานที่เรียกว่า ใกล้กับผลงานมืออาชีพด้วยซ้ำไปครับหลายผลงานเนี่ยแต่ที่สำคัญก็คือว่าน้องได้ฉายแววของความคิดสร้างสรรค์ส่วนทักษะนะครับหรือเครื่องมือต่างๆที่เราเตรียมให้เนี่ยวันนี้น้องๆก็จะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยกระดับการทำงานในเชิงมืออาชีพมากขึ้นเพราะเราเชื่อว่าน้องๆที่ผ่านค่าย Digi Camp ไปเนี่ยนะครับอยู่ในระดับ มหาวิทยาลัยนะครับอุดมศึกษาเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างงานที่เป็นสร้างรายได้ได้ทันได้เลยนะครับไม่ต้องรอจบมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่านี่เป็นความ จริงๆเราคิดว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลด้วยเพราะว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยทางรัฐบาลเองก็เน้นมากนะครับในการที่จะเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆเยาวชนนะครับให้มีเขาเรียกว่า Media Learning Space นะครับรวมถึงการที่เขาจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสื่อที่ดีครับ
จริงๆ เพิ่มเติมได้จริงๆใน Facebook ของตัวโครงการก็จะมีผลงานของน้องๆ ที่ไปโพสต์แล้วก็ในกองทุนสื่อของ
ใช่
Facebook ก็สามารถติดตามได้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมทางท่านผู้จัดการก็คือตัวของน้องๆเองนอกจากได้องค์ความรู้แล้วก็พัฒนาสื่อแล้ว
ใช่
จริงๆ เมื่อกี้เนี่ยที่ท่านผู้จัดการก็พูดนะครับ เรื่องของการมาอยู่ในค่ายหรือในแคมป์เนี่ยเขาจะมีเพื่อนและรู้จักคนมากขึ้น ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถต่อยอดแล้วก็ทำงานร่วมกันในการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์ต่อไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดการ spill over หรือการกระจายตัวของการพัฒนาสื่อหรือองค์ความรู้ที่มากขึ้นนะครับ
หนึ่งก็น้องๆเยาวชน ทั่วประเทศนะครับน้องๆที่เข้าโครงการกับเราเนี่ยจริงๆเราอยากให้เป็น TMF Ambassador นะครับที่จะไปเผยแพร่หนึ่งเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับที่จะชวนเพื่อนๆนะครับนักเรียน ผู้ปกครองรวมถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับที่จะช่วยกันในการที่จะรับมือกับ สื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ทั้งหลายอันนั้นเป็นเบสิกเลยเป็นพื้นฐานแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเชื่อว่าในพื้นที่ของโลกดิจิทัลวันนี้ทุกคนเป็นสื่อเป็นโอกาสกองทุนก็มาเติมเต็มให้โอกาสเขาเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นจริงได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้น้องๆได้ติดตามผลงานของกองทุนติดตามกิจกรรมของกองทุนแล้วก็เข้าร่วมนะครับเรามีกิจกรรมทั้งปีแล้วก็เปิดให้กับน้องๆทั่วประเทศด้วยนะครับจะสังเกตเห็นว่าน้องๆเดินทางมาเข้าแคมป์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะครับในการที่จะอยู่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็หวังว่าเมล็ดพันธุ์นะครับของน้องๆเยาวชนเนี่ยที่จะลุกขึ้นมาสร้างระบบนิเวศสื่อที่ดีเนี่ยจะแพร่กระจายไปทั่วประเทศครับ
ครับจริงๆอย่างที่ทาง ท่านผู้จัดการแจ้งนะครับก็คือกองทุนมีการสนับสนุนโครงการนี้มาต่อเนื่องเป็นปีที่2และหวังว่าปีหน้าก็คงจะมีการสนับสนุนต่อไป อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่น้องได้พัฒนาสื่อ แล้วก็มีความเข้าใจที่อยากจะเป็น content creator ในรัฐบาลเองเราก็จะมีเรื่องของงบของซอฟต์พาวเวอร์ที่เมื่อกี้ผมก็ได้พูดในตอนให้แสดงความยินดีกับน้องๆแล้วคือหลังจากนี้น้องๆสามารถมีการเข้าอบรมเกี่ยวกับโครงการที่พัฒนาอยากจะเป็น media content creator ก็สามารถมีโครงการอบรมของซอฟต์พาวเวอร์ได้ อันนี้คือเป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนที่เขาอยากจะเอาสื่อที่เขาพัฒนาหรือทีมที่เขา พัฒนาตรงนี้ออกมา อยากจะสร้างสรรค์ให้ออกมาเป็น production ในส่วนนี้เองทางกองทุนเองก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ให้สนับสนุนที่ทำให้เกิดของที่เป็น product ออกมาใช้ในตลาดได้จริง นอกจากนี้เองตัวซอฟต์พาวเวอร์เองก็จะมีงบประมาณที่ผ่านกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่กระทรวงวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน ก็สามารถให้การสนับสนุนเพื่อผลิตเป็นหนังละครหรือว่าตัว ซีรีส์หรือแม้แต่หนังสั้นก็สามารถเอามาของบประมาณเพื่อพัฒนาได้ ซึ่งส่วนนี้เองครับที่ทางผู้จัดการก็ได้คุยกับ ทางผมไว้ว่าอยากจะหากลไกสนับสนุนในขั้นที่ท่าน เขายังเป็นนักเรียนนักศึกษาและเข้าไปอยู่ในรั้วมหาลัยสามารถสนับสนุนได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องเอา pain point ตัวนี้กลับมานั่งดูว่าสามารถพัฒนาน้องให้สามารถต่อเนื่องให้เขาเติบโตไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาออกไปในรั้วมหาลัยหรืออยากจะทำเป็นธุรกิจก็สามารถมี ตัวงบประมาณบางส่วนที่เราสนับสนุนก็ได้อยู่แล้ว
ครับก็มีโครงการที่ให้น้องๆเตรียมตัวอีกหลายโครงการนะครับ White Creator ก็อบรมคล้ายๆกันนะครับก็คือให้ความรู้ในผลกระทบของสื่อการพัฒนาสื่อการ สร้างสรรค์สื่อนะครับซึ่ง กองทุนจะมีโครงการต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ อย่างที่ท่านเลขาพูดนะครับว่าจริงๆเนี่ยกองทุนก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้ขอทุนไม่ใช่เฉพาะรางวัลในโครงการที่เข้าร่วมนะครับการเปิด ให้มีการขอทุนประจำปีทุกครั้งเนี่ยทุกปีอย่างน้อยปีละ1ครั้งเนี่ยเราก็เปิดให้น้องๆเด็กและเยาวชนได้เป็นผู้ยื่นขอทุนด้วยนะครับแล้วก็มันเคยมีเด็กและเยาวชนที่เคยได้รับทุนจากกองทุนเนี่ยอายุน้อยสุดเนี่ย13 ขวบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุต่ำกว่า 20 ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการขอทุนที่กองทุนเพราะฉะนั้นอยากให้เตรียมตัวให้พร้อมอยากให้เขาเรียนรู้ตลอดเวลาเก่งแล้วอยากให้เก่งขึ้นไปอีกกำลังจะเก่งนะครับก็มีความสามารถแล้วมีผลงานแล้วก็อยากให้ยกระดับนะครับแล้วก็เชื่อว่าน้องทำได้แล้วก็ให้เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะตัวเขาเฉพาะกองทุนแต่เรื่องสื่อดีๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับสังคมและคนไทยทุกคนครับ
Audio Jungle.